สวัสดีค่ะชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานประจำร้านที่ร้านเกรฮาวด์คาเฟ่ค่ะ งานนี้รับหลายอัตราค่ะ แล้วก็หลายๆตำแหน่งเลย เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ร้านเกรฮาวด์คาเฟ่ร้านอาหารไทยอิตาเลียนนะคะ เปิดรับสมัครพนักงานหลายอัตราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าครัวสาขานะคะ ประจำสาขาไอคอนสยาม พรอมนาด นางลิ้นจี่ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ แล้วก็ตึกมหานคร รายได้รวมอยู่ที่ 25,000 บาท ถึง 28,000 บาทต่อเดือนนะคะ ตำแหน่งรองหัวหน้าครัวค่ะ ประจำสาขาสยามพารากอน เอ็มควอเทียร์ เซ็นทรัลชิดลม เจอเวนิวทองหล่อ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ เอ็มบาสซี เซ็นทรัลบางนา สยามเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลพระราม 9 และตึกมหานครนะคะ รายได้อยู่ที่ 16,000 บาทต่อเดือนค่ะ สวัสดิการที่ผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้รับนะคะ มี service charge ค่ะสำหรับพนักงานประจำหน้าสาขา ค่าอาหาร ค่าข้าวพนักงาน ประกันสังคม ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอก ค่าทันตกรรม โบนัสประจำปี ส่วนลดอาหาร ประกันอุบัติเหตุ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ แล้วก็วันพักร้อน เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถสมัครงานโดยแอดไลน์ ID ค่ะ @bxy0833u นะคะ แจ้งตำแหน่งและสาขาที่สนใจได้เลยค่ะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 02-260-7178 ต่อ 612 ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ